วันที่ 6 กันยายน 2564 นะครับจะมีดาวพระอังคารโคจรย้ายเคลื่อนข้ามราศีจากกลุ่มดาวราศีสิงห์เข้าสู่กลุ่มดาวราศีกันย์นะครับ ชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับในช่วงนี้ในช่วง 45 วันที่ดาวอังคารอยู่ตรงนี้นะครับตั้งแต่ 6 กันยายนไปจนถึง 21 ตุลาคมนะครับนะฉะนั้นแล้วผมทายอนาคตให้ไปวางแผนชีวิตนะครับฉะนั้นแล้ว การทายเนี่ยถ้าทายดีเนี่ยเอาไปเป็นแรงขับเคลื่อนเอาไปจูนจิตใจกับจักรวาลเมื่อดวงดาวมันขยับตัวให้โอกาสเราแล้วนะครับนะอย่าไม่เชื่อนะต้องเชื่อในสิ่งที่ดีถ้าทายดีแต่ถ้าไม่ดีเนี่ยก็ไม่ต้องจริงจังนะครับทายดีให้เชื่อเพื่อจูนจิตใจพลังงานทางจิตกับจักรวาล นะครับนะเชื่อโดยการ คิดบวกทำบวกนะครับแล้วก็ไปสร้างโอกาสนะครับในช่วงจังหวะที่ดวงดาวขาขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าดาวพระอังคารเนี่ยโคจรมาอยู่ราศีกันย์ ได้ตำแหน่งที่ดีมาก นะได้ตำแหน่งที่ดีนะครับมีโอกาสที่ดีแน่นอนนะครับต้องบอกว่าเจาะไปในเรื่องของการเงินนะครับชาวลัคนาราศี กันย์จะมีโอกาสในเรื่องของเงินทองทองเป็นช่วงที่คุณจะขยันขันแข็งมากขึ้น เป็นช่วงที่คุณจะมีโอกาสที่จะได้เงิน หรือว่าทำเงินได้มากขึ้นสำหรับนักค้านักขายที่ทำอะไรอยู่ไม่ว่าโอกาสจะไม่มีหรือยังไงก็ตามมีโอกาสจะได้เงินดวงบอกว่าจะได้เงินมีโอกาสที่ดีในเรื่องของเงินทองทองขาดเงินจะได้เงิน นะครับอาจจะได้เงินจากสถาบันทางการเงินก็ได้นะท่านใดที่รอเงินจากสถาบันทางการเงินรอเงินจากผู้ใหญ่ รอเงิน การสนับสนุนช่วยเหลือเรื่องเงินอะไรลักษณะนี้จะได้นะครับในช่วงนี้45 วันเนี่ย มันยังรวมไปถึงว่านะครับบางท่านนั้นจะมีเหตุการณ์ให้ ปะทะ ทะเลาะขัดแย้ง จุกจิกนะครับมีเรื่องให้เลือดร้อนมีเรื่องให้ใจร้อน มีเหตุบางอย่างบางประการ อันเป็นที่มาแห่งการปะทะในตรงๆเลยก็คือหมายถึงว่ามีเหตุการณ์ให้โต้แย้งขัดแย้งขัดใจ เกิดขึ้นกับชะตาได้ ฉะนั้นมันอาจจะมีคนบางคนทำให้คุณอึดอัดใจหรือมีคนทำให้คุณอารมณ์ร้อน นะเกิดขึ้นในช่วงนี้45 วันเนี้ยคุณจะต้องระวังไม่ใช่ว่าเกิดทั้ง45 วันนะแต่ละคนจะเกิดในช่วงห้วงเวลาที่แตกต่างกันบางท่านมาดูคลิปผมยังไม่เข้าใจอยู่บางทีมาดูมันไม่ได้ช่วงที่ ผมพยากรณ์ยังบอกว่าไม่ตรง นะยังคือมันต้องอยู่ในช่วงนี้นะครับจะมีโอกาสที่ดีบางทีคำพยากรณ์มันก็จะใกล้เคียงหรือออกใกล้เคียงอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นภาษาดวงดาวนะครับซึ่งดวงแต่ละคนจะไม่เหมือนกันหรอกราศีกันนะแต่อันนี้ผมพยากรณ์ภาพรวมให้นะครับดวงดาวเนี่ย จะปะทะโต้แย้งขัดแย้งขัดใจอึดอัดทางจิตใจได้ง่าย หรือมีเรื่องให้คุณหุนหันพลันแล่นทำอะไรต่างๆจะรวดเร็วมากขึ้น นะครับหรือว่าเป็นลักษณะมีเรื่องให้คุณใช้กล้ามเนื้อใช้แรงใช้กำลังมากขึ้น แล้วก็ดวงดาวเนี่ยเป็นลักษณะที่ว่า จะมีการติดต่อพูดมากขึ้นพูดมากขึ้นเขียนมากขึ้น นะทำมากขึ้น นะมีเหตุการณ์คิดให้เขียนให้เรียนให้อ่านได้ศึกษาได้เสพ ข้อมูลข่าวสารนะได้ฟังมากขึ้นได้เห็นมากขึ้นนะสังขารของคุณเนี่ยจะทำงานหนักมากขึ้น มีบางอย่างมากระตุ้นให้สังขารใช้งานหนักเช่นตาหู นะตาได้เห็นตาได้กระทบรูปมากขึ้นได้เห็นสิ่งหลากหลายมากขึ้นได้เสพสิ่งหลากหลายมากขึ้นมีบางอย่างผ่านมาทางตามากขึ้น ให้เอาตาไปมองในสิ่งที่ดีในช่วงนี้จะเกิดสิ่งที่ดี นะเอาตาไปเห็นในสิ่งที่เป็นเชิงบวกๆให้มากนะครับจะเกิดสิ่งที่ดีการเสพข้อมูลการเสพองค์ประกอบเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆจะดีมากขึ้น นั่นหมายถึงว่าต้องเลือกเสพข่าวที่ดีนะอย่าไปเสพข่าวลบ หรือเสพอะไรต่างๆที่ไม่ดีจิตจะเชื่อได้ง่ายเพราะว่าดาวแห่งจิตใจดาวแห่งจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยโคจรโดดเด่นถ้ามีอะไรมากระทบในช่วงนี้คุณจะดึง พลังงานต่างๆเข้าไปเก็บไว้หมดมันจะทำลายจิตใจคุณทำให้เชื่อมจูนพลังงานกับจักรวาลได้ยากฉะนั้นช่วงนี้เลือกเสพข่าวที่ดี เลือกเสพสื่อที่ดี เลือกพูดแต่คำดีๆเพราะดาวพระพุธนั้นยังโคจรเป็นเกษตรร่วมกับดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะการเปลี่ยนแปลงทางด้านของจิตใจการเปลี่ยนแปลงทางด้านขององค์ประกอบของชีวิตต่างๆจะเกิดขึ้นกับคุณวิถีทางอารมณ์ทางจิตจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงพลิกผันได้ง่าย นั่นหมายถึงว่าถ้าคุณไปเสพสื่อที่ดีเสพอารมณ์ที่ดีจิตคุณเชื่อเช่นคุณคิดว่าคุณจะ เปลี่ยนแปลงชีวิตไปในเชิงบวกคุณคิดว่าคุณอยากจะหางานคุณอยากจะเริ่มโปรเจกต์อะไรต่างๆในช่วงนี้ ให้คุณไปปรับเปลี่ยนจิตใจคุณด้วยดาวพุธที่มาส่งข่าวแล้วก็ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนแห่งการติดต่อสื่อสาร นะดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับนะต่างๆนะเข้ามาพบ ตัวเองแล้วนะครับนะคุณจะมีโอกาสสื่อสารติดต่อกับสิ่งลึกลับซับซ้อนสิ่งที่อยู่ไกลโพ้นนะครับไกลพ้นนะได้หมดเลยนะครับในช่วงนี้ในชาวลัคนาราศี กันย์ทบทวนตัวเองพิจารณาตัวเองมากขึ้นดวงบอกว่าคุณจะพิจารณาตัวเองมากขึ้นก็ได้ นะครับหรือว่าคุณควรพิจารณาตัวเองนะครับ นะทบทวนหมั่นใคร่ครวญตัวเองนะครับเป็นช่วงที่คุณจะวิมังสาตัวเองได้ดีเลยทีเดียวในช่วงดังกล่าวนี้ ดาวอังคารเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ย เวลาทำมีคนมาพูดไม่ให้คุณแบบพอใจเนี่ยคุณจะหลุดเลยนะ คุณอาจจะสวนกลับเลย <laughs> ในดวงนะอาจจะมีเหตุการณ์ที่คุณสวนกลับเถียงกลับโต้แย้งไปเลยฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้ามีใครทำให้คุณหงุดหงิดจุกจิกใจเนี่ยคุณพยายามควบคุมภาวะทางจิตให้ดีอย่าปล่อยให้อารมณ์ไม่ดีเข้ามาแทรกจิตใจคุณคุณพยายามปรับอารมณ์ให้ได้สุขเวทนาให้มาก นะอารมณ์เวทนาสามมันจะมีสุข เวทนาคืออารมณ์ที่ยินดีนะครับนะแล้วก็มีทุกขเวทนาแล้วก็อารมณ์กลางๆนั่นหมายถึงว่าอารมณ์หมวดอารมณ์ของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงได้ง่ายด้วยในช่วงนี้เนื่องจากดาวพุธเนี่ยมันเป็นดาวประจำตัวคุณมันจะเดิน ไม่ค่อยดีด้วยนะครับแต่ว่าได้ตำแหน่งที่ดีนั่นหมายถึงว่าการเสพองค์ประกอบต่างๆถ้ามีภาวะที่ตั้งมั่นทำอะไรต่างๆจะมีการเปลี่ยนแปลงทางวิถีจิตใจได้ดีนะครับนะก็ต้องบอกมาลักษณะนี้นะครับดวงดาวต้องระวังส่วนหัว ดวงตา นะครับหน้าผากจมูก นะครับแล้วก็ปาก ก็คือส่วนหัวเนี่ยนะต้องระวังมีปัญหามีการกระทบเช่นเคี้ยวอะไรก็บางทีระวังฟันกระทบแรง นะเคี้ยวโดนลิ้นตัวเองเคี้ยวโดนมุมปากตัวเอง <laughs> เกิดขึ้นได้หรือว่า มีเหตุการณ์ให้คุณเนี่ย มีปัญหาในเรื่องของช่องปากเกิดขึ้นได้นะครับมีแผลอะไรต่างๆเกิดขึ้นหรือเจ็บปากปวดท้องก็ได้นะในช่วงนี้นะครับกล้ามเนื้ออักเสบอะไรเนี่ยดวงตานะครับความดันเกิดขึ้นได้ ง่ายๆนะครับนะคิดบวกๆเข้าไว้ในช่วงนี้นะครับในด้านของการงานนะครับการงานเนี่ย ดวงดาวบอกว่าการงานคุณเนี่ยจะมีเหตุการณ์ให้ถ้าทำงานลุยๆดวงบอกว่าจะมีงานลุยๆเข้ามา งานที่ต้องการความรวดเร็วเข้ามาหรือว่ามีเรื่องให้รีบร้อนร้อนรนเรื่องงาน นะมีงานบางอย่างที่ร้อนๆอ่ะให้ได้รีบทำให้เสร็จก็ได้ นะครับมันแปลอย่างนี้ก็ได้ว่า ดาวเนี่ย มันจะมีเหตุการณ์ให้คุณเดินทางร้อนรนทางจิตถ้าไม่ได้เดินทางอ่ะจิตคุณจะร้อนรนเหมือนคุณไปอยู่อีกที่ นะมาความหมายที่ร้อนรนของผมเนี่ยถ้าแบบว่า ดวงบอกว่าจะต้องเดินทางไกลหรือเดินทางใกล้แบบบ่อยๆขึ้นก็ได้ถ้าไม่ได้เดินทางคุณอยู่ติดที่เดิมเนี่ยจิตคุณจะไปที่อื่นได้ง่ายนั่นหมายถึงคิดถึงตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นได้ง่ายนะครับนะในดวงชะตาเป็นลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็ในดวงเนี่ย ช่วงที่อังคารอยู่ตรงเนี้ย นะครับก็ต้องบอกว่า จะมีเพื่อนที่แบบคาดไม่ถึง หมายถึงว่าเพื่อนที่แบบว่ามันไม่ได้ติดต่อเรามานานๆเนี่ยจะติดต่อเรามา หรือกลุ่มคนที่ไม่เคยได้ติดต่อคนที่เคยชิดเชื้อเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนสนิทญาติสนิทหรือคนที่เคยติดต่อเนี่ยจะติดต่อเรามา ติดต่อมาด้วยเหตุบางอย่างนะมาปรึกษาหารือ เรื่องส่วนตัวเขาหรือมาถามข่าวหรือว่ามาขอความช่วยเหลือก็ได้นะครับในช่วง45วันนี้นะครับ นะมันรวมไปถึงว่าจะมีเหตุการณ์ให้คุณผ่าน ไปข้องเกี่ยวกับ เป็นลักษณะของความเป็นความตายนั่นหมายถึงว่าคุณมีโอกาสฝันเห็นผี ฝันเห็นวิญญาณหรือเห็นวิญญาณสัมผัสเห็นผีอยู่ดีๆมีเหตุการณ์ให้คุณนั้น มีมุมที่จะเบื่อเซ็งๆด้วยบ้างนะครับรวมไปถึงว่า ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ย จิตใจคุณเนี่ย จะมีการเข้าถึงแบบเป็นลักษณะของ ความว่างบางอย่าง นะครับเกิดขึ้นด้วยนะในช่วงนี้มันจะเป็นอารมณ์เกิดดับ นะมีเกิดเกิดดับเกิดดับเป็นลักษณะที่ว่าพอมันคิดเรื่องนี้มันก็มีเรื่องอื่นหมุนเวียนเข้ามานะในดวงมันเป็นลักษณะนั้น นะครับแล้วก็ในดวงดาวเนี่ยท่านใดที่มีคู่ ในช่วงนี้นะครับช่วยอังคารอยู่เนี้ยก็ต้องระวัง ที่คบหากันมายาวนานนะระวังปะทะ นะระวังโต้แย้งมีเรื่องทุ่มเถียงมีเรื่องโต้แย้งกันได้ง่ายนะครับมีเรื่องให้อารมณ์ร้อนใส่กันได้ง่ายนะครับในช่วงนี้ในช่วง45วันนี้ก็ต้องระวัง ท่านใดมีคู่ก็ระวังคู่เจ็บป่วยท่านใดที่โสดก็มีโอกาสเจอความรัก ด้วยดาวอังคารเนี่ยจะตีโกนกับดาวพฤหัสบดีด้วยนะครับซึ่งเป็นดาวความรักมีโอกาสเจอคู่เหมือนเคยเจอในอดีต นะหรือว่าเจอคน บางคนอาจจะเด็กกว่าอ่อนกว่าก็ได้นะครับ นะมีคนอ่อนวัยกว่าเข้ามาหรือมีรักต่างอายุก็ได้ นะครับมาจะเป็นลักษณะนั้น นะเกิดขึ้นในดวงชะตาในด้านของดวงดาว นะท่านใดที่ รอเงินจากสถาบันเกี่ยวกับ สถาบันต่างๆไม่ว่าเป็นการศึกษารัฐองค์กรอะไรต่างๆนะจะได้ นะมันรวมไปถึงว่าสถาบันทางการเงินต่างๆนะจะได้แน่นอนนะครับมีโอกาสที่ดี45วันเนี้ยการท่านใดที่รอการปรับขั้นปรับเงินเดือนอะไรต่างๆมีมุมที่ดีหรือว่ารอการเปลี่ยนแปลงย้ายงานย้ายออฟฟิศหรือรอโอกาสต่างๆในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับยังมีโอกาสได้มานะครับการเปลี่ยนแปลงงานหรือว่ามันแปลว่าสิ้นสุดจากจ็อบหนึ่งเข้าสู่จ็อบหนึ่ง มันแปลว่ากำลังจะก่อร่างสร้างกิจกรรมบางอย่างทางการงานเกิดขึ้น นะครับแต่ว่าดวงดาวยังแปลว่ายังมีคนใกล้ตัวเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือดีแต่ว่าต้องระวังการปะทะกับคนสนิทสนมชิดเชื้อใกล้ตัวอะไรบางอย่างมีเรื่องให้ทุ่มเถียงปะทะกันได้ง่าย พูดอะไรต้องพูดดีๆหน่อยนะครับ นะแล้วก็ดวงดาวเนี่ยคุณจะแต่งกับงานคุณจะพยายามสร้างงานบางท่านอาจจะไปข้องเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์ หรือธุรกิจไม่ใช่นั้นมันจะแปลว่าธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศแล้วหรือว่าท่านใดที่ทำธุรกิจออนไลน์ก็ได้มันแปลอย่างนี้ได้ท่านใดทำธุรกิจออนไลน์ธุรกิจต่างประเทศ หรือเกี่ยวกับการพูดการขายตรง ท่านใดทำงานเกี่ยวกับราชการท่านใดทำงานที่มีการควบคุมผู้คนเนี่ย ก็ช่วงนี้จะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือ เป็นพิเศษนะในดวงดาวบอกมาลักษณะนั้นนะบุตรบริวารถ้ามีนะก็ต้องระวัง แข็งข้อดื้อไม่เชื่อฟังอยู่บ้างนะครับนะเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาตรงนี้ ดังนั้นชาวลัคนาราศีกันย์ ก็พยากรณ์ไว้ประมาณนี้ในช่วงที่ดาวพระอังคารย้ายเคลื่อนข้ามราศี นะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม นะครับคอมเมนต์ให้กับผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับอย่าลืมไปติดตามเพจ Facebook ผมข้างล่างด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ